สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีตุลทุกท่านนี่เป็นคลิปพิเศษ ในหัวข้ออิทธิพล ของการยกตัวของดาวใหญ่ทั้งสามดวง ถามว่า ทำไมต้องย้ำแล้วย้ำอีกแล้วทำไมต้องเป็นราศีตุลดวงดาวที่จะได้รับอานิสงส์จากดาวศุภเคราะห์เคลื่อนตัวในรอบนี้และก็ดาวบาปเคราะห์เคลื่อนตัวในรอบนี้อ่ามีราศีทั้งหมดสามราศีที่มีความโดดเด่น ซึ่งทั้งสามราศีนี้อยู่ในราศีธาตุลมทั้งหมดเลย แล้วราศีตุลเป็นราศีแม่ธาตุ ดาวศุภเคราะห์ตีโกนร่วมธาตุแก่ชะตาตน ให้คุณอย่างอเนกอนันต์อยู่ในเรือนสุภะแก่ชะตา จะไม่ดีได้อย่างไรและอย่าลืมนะฮะดาวราหูก็ตีโกนร่วมธาตุแก่ชะตาตนด้วยเช่นกัน รวมไปถึงนะครับในช่วงจากเดือนกันยายนไปเนี่ยมันจะมีดาวดวงหนึ่งเดินวิกลคติเข้ามาสัมพันธ์แก่ดวงชะตาตน แอบให้คุณให้โทษกับดวงชะตาในระดับหนึ่ง ฉะนั้น ชาวราศีตุลท่านใดนะครับที่กำลังมองในเรื่องของการดำเนินชีวิตมองในเรื่องของการวางแผนชีวิตมองในเรื่องของการซื้อรถซื้อบ้านขายรถขายบ้าน ยินดีด้วยครับ จะได้คุณอย่างอเนกอนันต์ ตั้งแต่ฟังดีๆนะฮะตั้งแต่ ในช่วงเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาสี่เดือนของปลายปีหกแปด ท่านใดที่จะซื้อรถซื้อบ้านนะครับขายรถขายบ้าน มองหาโอกาสใหม่ๆมองหาทำเลดีๆนะครับก็ถือว่า เป็นคุณอย่างอเนกอนันต์อย่างมากมายมหาศาล ฉะนั้นก็เป็นผลดีกับชาวราศี ตุลด้วยเช่นกัน นะครับหลายๆปัจจัยนะฮะหลายๆปัจจัยที่ดวงดาวนั้นให้คุณแก่ชะตา รวมไปถึงนะครับชาวราศีตุลท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโลกโซเชียล ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ทำงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการต่างประเทศ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายทำงานที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติก นะครับรวมไปถึงทำงานที่เกี่ยวข้องกับอบายมุข นะ อาชีพเหล่านี้ชาวราศีตุลจะได้คุณอย่างอเนกอนันต์และมากมายมหาศาลหรือแม้แต่ใครที่ทำในเรื่องของยูทูบเบอร์แบบซ้อนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเด่นจะดัง และก็จะเปรี้ยงป้างเพียงข้ามคืน แต่ก็อย่างที่ซ้อบอกนะฮะจริงๆดาวมันยกตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคม แล้วก็วันที่สิบสามพฤษภาคมแล้วอีกดวงหนึ่งก็วันที่สิบเก้าพฤษภาคมฉะนั้นการยกตัวที่เรียงลำดับ ในรอบนี้มันเกิดขึ้นในเดือนเดียวกัน นะซึ่งในรอบร้อยปีไม่เคยปรากฏ ถ้าเกิดขึ้นว่าเอ้ยดาวใหญ่ทั้งสามดวงยกในปีเดียวกันมีเยอะฮะมีเยอะแต่ต่างเดือนกัน นะฮะต่างเดือนกันแต่รอบนี้มันเดือนเดียวกันนั่นคือสาเหตุของการสะเทือนฟ้าสะเทือนดินและเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติในหลายๆพื้นที่บนโลกใบนี้ แต่ด้วยว่าดาวราชาวราศีตุลได้มีการตีกลร่วมธาตุ จึงเป็นคุณอย่างอเนกอนันต์และเป็นส่งผลดีกับดวงชะตาของชาวราศีตุลไม่ว่าคุณจะมีอาทิตย์อยู่ที่เรือนตุลหรือลัคนาอยู่ที่เรือนตุลก็ตาม แต่ถ้าใครได้ทั้งสองอย่างอยู่ที่เรือนตุล ก็บอกได้เลยนะครับก็ดีไปสองเด้งสามเด้ง สองเท่าสามเท่า นะไม่ว่าคุณจะมองในด้านของสุขภาพ การพบแพทย์การรักษาพยาบาลการเจ็บป่วยที่โอ้ยเป็นอะไรเรื้อรังนะครับแบบซ้อนนะฮะในปี หกเจ็ดที่ผ่านมาจนถึง ในเดือนเมษายนนี้ นะฮะจะมีปัญหาของ ร่างกายซีกซ้ายสังเกตไหม ชาวราศีตุลมักจะมีปัญหาร่างกายด้านซีกซ้าย เช่นอาจจะเจ็บแขนไหมเจ็บขาไหมนะฮะหรืออาจจะหน้าแข้งปูด อ่าข้อเท้าพลิกจากใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ย นะฮะมักจะเป็นอย่างเงี้ยฉะนั้นชาวราศีตุลไม่ว่าคุณจะมีสุขภาพอย่างไรนะครับหรืออายุเท่าไหร่ก็ตามมีโอกาสจะพบแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญ นะแต่คำว่าพบแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญมันต้องดูด้วยว่าในพื้นชะตาคุณมีดาวศุภเคราะห์หรือดาวบาปเคราะห์อยู่ ถ้ามีดาวศุภเคราะห์อยู่ก็หมายว่าโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นหรือหายไปเลย นะฮะซึ่งบางโรคมันหายไปเลยไม่ได้หรอกเช่นโรคความดันโรคเบาหวานเนี่ยอ่ะโรคเบาหวานมีสิทธิ์หายนะ แต่โรคความดันเนี่ยโอกาสที่จะหายไปเลยมันยากนะครับหรือมะเร็งเงี้ยแต่มันจะดีขึ้น คุณจะรับอ่ารับคีโมเอยบำบัดเอยอะไรเอยกลืนแร่เอยแล้วร่างกายจะดีขึ้นตามลำดับ นั่นคืออานิสงส์ของดาวศุภเคราะห์ที่ส่งกระแสถึงชาวราศีตุลไม่ว่าในช่วงปลายปีนะครับจะมีการเคลื่อนตัวของดาวศุภเคราะห์เข้าสู่เรือนราศีกรกฎอย่างไรก็ตามก็ยังเป็นคุณแก่ชะตา ด้านไหนล่ะก็เรื่องของหน้าที่การงานอีกแล้วนะครับความสำเร็จความเด่นดังความปังเว่อร์นะครับการอวยยศอวยศักดิ์การที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นให้ความเมตตาและกรุณาแก่ชาวราศีตุลไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กเล็กๆอยู่ในวัยการเรียนการศึกษาอยู่ในวัยทำงาน บอกได้เลยว่าคุณจะได้รับความเมตตา นะครับหรือแม้แต่คุณทำธุรกิจส่วนตัวทำอะไรนะคุณก็จะได้ผู้รู้มาเป็นผู้ชี้แนะ เช่นคุณกำลังจะตัดสินใจหรือจะทำอะไรคุณอาจจะไป หาบริษัท consult หรืออาจจะหาที่ปรึกษานะครับใดๆเข้ามา ก็จะได้คนที่เก่ง คนที่ชี้ทางสว่าง นะเพราะว่าพฤหัสคือปัญญาบริสุทธิ์ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรคุณจะได้คนมาเมตตาคุณ นะครับอ่ารวมไปถึงนะในความเมตตาเนี่ยมันจะเป็นเป็นความเมตตาแบบเมตตาแบบกรุณามันไม่ได้เป็นเมตตาแบบ ในด้านลบอะไรเงี้ยอ่าฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับความเมตตาที่จะผู้หลักผู้ใหญ่จะให้คุณไม่ว่าคุณจะอยู่ใน อายุเท่าไหร่สถานะอะไรหาเช้ากินค่ำไหมหรืออะไรไหมผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาครับ ฉะนั้นก็ยินดีกับชาวราศีตุลนะฮะเพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาชาวราศีตุลจะโดนผู้ใหญ่มาหมางเมินนะครับหรือหลายๆคนอาจจะโดนผู้ใหญ่เขามองข้ามหัวไปเลยทำงานทำการอยู่เขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าคุณเอ่อเหมือนแบบคุณไม่มีตัวตนอยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย นะฮะเขาก็มีลูกรักของเขา ซึ่งเป็นไปได้ไหมว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้อ่าผู้จัดการอาจจะย้ายมาใหม่ผอ.อาจจะย้ายมาใหม่ซึ่งโดยระบบราชการมันจะเป็นไปได้ง่าย บอกได้เลยนะฮะถ้ามีท่านใดย้ายมาใหม่ ในปีนี้นะครับนะซึ่งอาจจะเป็นในช่วงเมษาก็ดีในช่วงตุลาก็ดีมันจะเป็นคุณกับชาวราศีตุลทั้งหมด นะฮะแต่ถ้าเป็นของเอกชนเนี่ยมันมีโอกาสไหมที่คุณจะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นคุณค่าและเห็นความสามารถคุณโดยที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลยยังอยู่ที่เดิม เป็นไปได้ครับ คุณจะแสดงศักยภาพของคุณออกมาได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยและเป็นที่ประจักษ์แก่คนรอบข้าง นะซึ่งซอใช้คำว่าประจักษ์แก่คนรอบข้างไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะหัวหน้างาน มันก็จะเห็นความเด่น ความสามารถ นะฮะความรู้ที่ชาวราศีตุลสะสมมาแล้วก็ นำมาใช้ให้ถูกที่ถูกเวลา ฉะนั้นชาวราศีตุลนะครับท่านใดที่มองในเรื่องของความเติบโต ทั้งในเรื่องของการเรียนการศึกษานะครับการได้คะแนนที่ดีการสอบเข้ามหาลัยดีๆการสอบเข้าโรงเรียนดังๆชาวราศีตุลจะได้อานิสงส์นั้นอาจจะไม่เท่าเมถุน แต่ก็ไม่ใช่แย่ นะฮะต้องบอกงี้นะฮะก็ไม่ใช่แย่ฉะนั้นชาวราศีตุลนะครับก็คงต้องบอกว่าเลือกมหาลัยเนี่ย ก็คงอาจจะมีอะไรให้ต้องขบคิด เช่นเฮ้ยมหาลัยนี้ดีไหมหรือเอามหาลัยนี้หรือจะเอาคณะนี้เอาคณะนั้นอะไรเงี้ยมันจะมีช้อยให้คุณเลือก คุณต้องเลือกบนความถูกต้องและมีสติ สิ่งแรกเลยนะครับซอต้องขอพูดกับลูกๆหลานๆนะเพราะว่าการสอบเข้ามหาลัยก็ต้องรุ่นลูกรุ่นหลานซอละ ก็คงต้องขอฝากเตือนนิดนึงนะครับว่าคุณเลือกอาชีพอะไรก็ช่างเลือกคณะอะไรก็ช่าง มันจะอยู่กับคุณไปอีกสามสิบปี เลือกดีๆครับเลือกเอาที่ถูกใจที่สุดเลือกเอาที่เหมาะสมกับคุณที่สุดบางทีอาจจะไม่ถูกใจพ่อแม่ แต่ควรเลือกในสิ่งที่เราคิดว่าเหมาะสมกับตัวเราเช่นพ่อแม่อาจจะอยากให้เรียนหมอนะฮะโอ้ยแต่ฉันชอบกฎหมายอ่ะอ่าหรือพ่อแม่อยากให้เรียนกฎหมายนะโอ้ยแต่ฉันชอบไอที ก็แล้วแต่ฮะคุณต้องถามตัวคุณเองว่าคุณจะต้องอยู่กับมันอีกสามสิบปีนะ การที่คุณจะอยู่กับมันอีกสามสิบปีคุณมีความสุขกับมันไหม นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเด็กเจนใหม่นะฮะแบบเจนซีเนี่ย จะเน้นในเรื่องของความสบายใจเป็นที่ตั้งด้วยซ้ำฉะนั้นค่อยๆเลือกครับค่อยๆเลือก ส่วนใครที่มองความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มองในเรื่องของการค้าการขาย มองในเรื่องของการติดต่อธุรกิจการคู่สัญญาการทำสัญญาใดๆหรือธุรกรรมใดๆบอกได้เลยนะครับจะเป็นคุณกับดวงชะตาของชาวราศีตุลอย่างมากมาย คุณจะได้รับข้อเสนอที่ดี คุณจะได้รับข้อเสนอที่ไม่เอาเปรียบคุณจนเกินไปเน้นนะฮะว่าไม่เอาเปรียบคุณจนจนเกินไปเพราะอะไรเพราะมันมีดาวดวงหนึ่งที่ว่ามีโอกาสที่เขาจะเอาเปรียบคุณละ นะฮะแต่การเอาเปรียบนั้นก็ไม่ได้เป็นการเอาเปรียบแบบน่าเกลียด ฉะนั้นข้อเสนอใดๆนั้นก็จะเป็นคุณแก่ดวงชะตานะครับเช่นเฮ้ย อะไรเงี้ยเออลืมอาชีพหนึ่ง อาชีพโลกมายา ชาวราศีตุลนะฮะท่านใดที่อยู่ในโลกมายานะ มือถือไมค์ไฟส่องหน้าจะเป็นนักร้องนักแสดงหรืออยู่ เป็นนักถ่ายทำนักเขียนสคริปต์อะไรก็ตามที่อยู่ในโลกมายาไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหนไม่จำเป็นว่าคุณต้องเป็นดาราเป็นนักร้องเสมอไปนะฮะ บอกได้เลยว่าปีนี้ วงการบันเทิงจะกลับมาเฟื่องฟูอีกรอบ อ่าฉะนั้น ชาวราศีตุลนะครับ แบบทีนี้เราพูดถึงเรื่องของการต่อสัญญาเนาะเช่นเอ้ยค่ายนี้มาติดต่อมาทาบทามให้ไปร่วมค่ายด้วยอ่านะฮะเช่นแบบโอ้ค่าย อ่าค่ายเพลงเนี้ยมาติดต่อหรือ ค่ายทีวีมาติดต่ออะไรเงี้ย อาจจะมีข้อเสนอดีๆเข้ามาให้กับชาวราศีตุลค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณานะครับผลตอบแทนดีแน่นอนการเอารัดเอาเปรียบมันจะมีเล็กๆนะมันจะมีเล็กๆมันจะมีข้อกำกับหรือข้อกำหนดบางอย่างที่คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดแหละแต่มันก็ไม่ได้แย่นะบอกว่าบอกได้เลยว่าไม่ได้แย่ฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้ค่ายดีๆค่ายดังๆวงการแสดงจะเปี้ยงป้างนะครับดาราใดท่านใดที่อยู่ในราศีตุลนะบอกได้เลยว่าจะเปี้ยงป้างแต่มีอีกราศีหนึ่งที่จะเปี้ยงกว่านี้ซึ่งอยู่ในเรือนธาตุลมด้วยเช่นกันนะครับต้องบอกงี้เลย ฉะนั้นใครที่อยู่ในเรือนธาตุลมเนี่ย จะได้รับอานิสงส์อย่างมหาศาล นะครับซ้อเลยเอาแค่สามราศีที่เป็นราศีธาตุลมทั้งหมดเลยนะฉะนั้นชาวราศีตุลเนี่ยเป็นราศีแม่ธาตุของธาตุลมซะด้วยซ้ำแต่เสียดายยังไปเด่นไปดังสู้กับราศีนี้ไม่ได้นะครับอีกราศีหนึ่งเด่นกว่าต้องบอกเลยอ่ะเฉลยแล้วกัน ราศีกุม อ่าราศีกุมเปี้ยงกว่านะใครที่แบบเป็นนักแสดงที่อยู่ในราศีกุมเป็นนักร้องที่อยู่ราศีกุมบอกได้เลยเดี๋ยวคุณออก ออกผลงานมาที่แบบโทษทีนะมันแบบ เหมือนหลิงหลิงคองอ่ะอ่าเหมือนหลิงหลิงคองเหมือนกับ อ่า บุบุพเพสันนิวาสอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นหนังเรื่องเดียวแล้วปังไปเลยดังไปเลยเปี้ยงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันจะเป็น feel นั้นนะครับฉะนั้นต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นโลกมายาที่เป็นชาวราศีตุล จะมีโอกาสที่เด่นดังในดวงชะตาฉะนั้นการทำสัญญาใดๆดูให้ดีๆอย่าให้เขาเอาเปรียบมากนักแค่นั้นพอขอให้โชคดี